แล้วเขาดาวครับเกมกำลังจะเริ่มขึ้นครับ Weekday Game แมตช์ที่สองของ YBL Thailand Season ทู Bangkok Heat เจอกับสยามวอริเออร์ครับ Let's go เกมเริ่มต้นครับ บอลมาอยู่ที่พริกแกงให้พี่น้องวิทย์ครับน้องวิทย์ที่ corner เจ้าสารลูกนี้สามคะแนนไม่ลงแต่เป็นจุนวอนเก็บ rebound บอลมาได้แล้วสองคะแนนแรกมาแล้วครับ จุนวอน วอริเออร์ครับ เสียแล้วครับสองคะแนนแรกครับ แบงคอกฮีทขึ้นนำ ตอนนี้อยู่ที่บรุกลินครับบรุกลินให้ข้างในที่อินทัศอินทัศขึ้นลูกนี้ชิงแป้นไม่ลงครับแต่ตามเก็บ rebound ไม่ได้ครับอ่าเป็นอินทัศลองระยะกลางเลยแล้วก็เรียบร้อยครับอินทัศ เอาละครับสวัสดีผู้ชมทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกคนด้วยครับ ตอนนี้ครับแบงคอกฮีทขึ้นมาแล้วน้องวิทย์สามคะแนนเลยไม่ลง แล้วเป็นแพทริก rebound มาได้เอาสุดท้ายพริกแกง steal มาจากมือแล้ว float ลูกนี้ชิงแป้นลงไปครับพริกแกง สี่ต่อสองคะแนนครับแบงคอกฮีทขึ้นนำ เป็นบอลของวอริเออร์ครับตอนนี้บรูคลินอยู่ที่บอลครับ ยี่สิบวินาทีสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเซตในแมตช์นี้ครับบรูคลินกลับให้ที่น้องเท็ดดี้กลับที่บรูคลินอีกทีบรูคลินโยกไปทีหนึ่งบรูคลินจะได้เข้าไปข้างในเองบรูคลินตบกลับมาให้อินทัศระยะกลางเรียบร้อยครับมาสักทีครับอินทัศระยะกลางครับสวยงามมากครับสี่ต่อสี่คะแนน สวัสดีผู้ชมที่ชมอยู่ทาง Facebook ด้วยครับนี่คือ วาย บี แอล ซีซั่นที่สองครับ ใน Weekday Game ครับวันนี้เรามีเกมกันในวันพุธด้วยครับ แล้วการลองสามเลยโอ้โห เอาละครับวอริเออร์ขึ้นนำแล้วครับเจ็ดต่อสี่คะแนนครับ เอาละเก็บบุกต่อของแบงคอกฮีทกับ shot clock สิบสี่ ไตตันพาออกมาก่อนไตตันลองสามคะแนนคืนบางเรียบร้อยครับไตตัน โอ้โห แน่นอนจริงๆครับหกต่อเจ็ดคะแนนครับ เอาละฮะมาดูเกมบุกของวอริเออร์บ้าง ไตเติ้ลลงมาแล้วครับไตเติ้ลออกมา แหมน้องคลอสยังเก็บบอลได้ดีแล้วน้องคลอสขึ้นระยะกลางลูกนี้สวยมากครับชิงแป้นลงไป โอ้โห ช่วงห้านาทีหลังของ quarter แรกนี่ดูไหลลื่นขึ้นครับ ไตตันมาแล้วครับเรียกแผนน้องยูกิมาช่วยสกรีนน้องไตตันสามคะแนนไกลเลยโอ้โห ไตตันครับ โอ้โห แสบจริงๆครับโอ้โหสุดยอดมากฮะมาแล้วครับวอริเออร์ที่น้องกันการ float ขึ้นลูกนี้ยังสั้นไปแต่ตามไปเก็บ rebound ได้แล้วเรียบร้อยครับสวยงามครับ โอ้โหเอาละฮะเกมเข้มข้นขึ้นแล้ว สุดท้ายยังได้อยู่ที่ไตตันไตตันกลับมาให้พุซาแต่บอลมันหลุดมือครับน้องนาวอลจะ fast break ขึ้นมาอยู่ที่ไตเติ้ลไตเติ้ลขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ ที่ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบาสออสตาครับออสตา บาสเกตบอลครับ มาเล่นเกมใน weekday game วันนี้ครับ และตอนนี้ครับกลับมาแล้วที่น้องแพทริกแพทริกขึ้นแล้วมันไม่ลงครับ สุดท้ายจุนวอนแหม rebound ไม่ได้ แพทริกพาขึ้นไปเองแล้ว reverse ลูกนี้สวยงามครับแพทริก reverse ด้วยซ้ายครับ ทิ้งไปสิบห้าต่อสิบคะแนนแล้ว อ่าน้องวิทย์ขอสวนขึ้นมาบ้างน้องวิทย์ขึ้น float เองลูกนี้ยังไม่ลงครับ สุดท้ายบอลอยู่ที่วินวินให้วิทย์ลองสามคะแนน wide open โล่งๆแล้วแหมวิทย์สั้นไปครับแต่ว่าจุนวอน rebound ได้สวยครับ โอ้โหเก็บ offensive rebound สำคัญให้กับทีมครับจุนวอนสิบสองต่อสิบห้าคะแนนครับ อ่าสุดท้ายบอลข้างใน อยู่ที่ขุนพล rebound บอลมาได้ขุนพลสวนขึ้นมาแล้วเจอกับน้องวิทย์ขุนพลขึ้นเองเลยเรียบร้อย สิบเจ็ดต่อสิบสองคะแนนครับขุนพล มาอยู่ที่วินครับวินกับพยายามจะได้ขึ้นไปเองบ้างวินกลับมาให้จุนวอนจุนวอน ชะลอไว้ก่อนครับมีพี่แกงอยู่วงในแล้วให้พี่แกงขึ้นเองสวยงามครับโอ้โหลูกนี้จุนวอนส่งดีจริงๆครับ เอาละครับจุนวอน rebound บอลไม่ได้แล้ว fast break สวนเลยที่คีนคีนชะลอเล่นกับขุนพลสวยงามครับโอ้โห อินทัศ rebound ได้อินทัศเจอกับพี่แกงอินทัศ reverse ลูกนี้ไม่ได้ครับเป็นสุดท้ายเป็นจุนวอนบอลของจุนวอนครับ fast break ขึ้นมาเลยจุนวอนแหมเร็วจริงๆครับแล้วขึ้น ไม่ได้ครับแต่ยังตามไป offensive rebound ได้จุนวอนครับอีกสองคะแนนสิบแปดต่อสิบเจ็ดแล้วแบงคอกฮีทขึ้นนำ ระยะกลางที่น้ำไม่ลงอีกครับ แพทริกสวนขึ้นมาแล้วสองคะแนนของแพทริกครับ fast break ลูกนี้ครับสิบเก้าต่อสิบแปดแล้วแบงแบงคอกฮีทครับ กลายเป็นผู้ตามหลังหนึ่งคะแนนครับตอนนี้สิบแปดต่อสิบเก้า วิทย์มาที่ corner ที่น้องคีน กลับไปที่น้องวิทย์อีกครั้งหนึ่งแล้วน้องวิทย์จะลุยขึ้นไปเองแล้วได้ฟาวไม่ลงครับ มาดูเกมของวอริเออร์ครับบรุกลินบรุกลินพาเข้ามาข้างในมันแน่นเหลือเกินครับกลับมาให้น้องยูริยูริเจอกับจุนวอนแหมคนละไซส์เลยครับแล้วกลับมาที่ขุนพล float ลูกนี้มันสั้นไป แต่ยังดีอยู่ที่ยูริระยะกลางสวยงามครับยูริ อ่าแล้วน้องวิทย์จะ fast break ขึ้นมาเอง บอลที่วิทย์วิทย์ตะลุยขึ้นมาหนึ่งสองวางด้วยซ้ายโอ้โห สวยจริงๆครับวิทย์ซ้ายลูกนี้ เชียร์ไตเติ้ลไปด้วยครับแมตช์นี้ครับแข่งกันเอง แล้วกลับมาที่ช็อตนี้ครับที่สยามวอริเออร์ มีน้องคลอสอยู่ที่บอล คลอสให้ไปที่เท็ดดี้เท็ดดี้ออกมาที่นาวาลสองสามคะแนนเลยโอ้โห บอลไม่ลงอีกครับลูกนี้ของบรุกลินแล้วไตตันสวนเข้าไปเลยไตตัน ให้ที่หนูเด่นขึ้นเรียบร้อยครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่คะแนน ออกไปให้ที่หนูเด่นอีกทีแล้วระยะกลางของพัตเตอร์ลูกนี้ไม่ลงครับ ไตตัน rebound ได้ไตตันขึ้นลูกนี้ได้ฟาวล์ และมาดู free throw สองลูกจากไตตัน ลูกแรกเก็บลงไปครับไตตัน เป็นบอลส่งเข้ามาของฮีท บอลอยู่ที่หนูเด่นเล่นกับพุทธาวงในพุทธาโดนลุมแต่ไม่สนแล้วครับใหญ่กว่าแล้วขึ้นไม่ได้แต่ยังตามไปเก็บ rebound ได้แล้วขึ้นอีกทีหนึ่งแล้ว and one ลงไป กลับไปที่ไตตันครับ ไตตันยังไงครับ shot clock สิบวินาทีแล้วไตตัน ลุยขึ้นมาเองแล้ว float ลูกนี้สวยงามครับ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบสี่คะแนนครับทิ้งห่างสี่คะแนนแล้ว แล้วสุดท้ายเป็นบอลของเอาเป็นของคีครับ ไตตันอยู่ที่บอลสี่วินาทีสุดท้ายไตตันขึ้นด้วยซ้ายลูกนี้มันยังลงไปอีกครับโอ การ rebound บอลมาได้แล้วกันจะสวนขึ้นมาเอง การขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับกัน ยี่สิบแปดต่อสามสิบครับรันสี่ต่อศูนย์แล้ว วินออกมาให้วิทย์ครับ อยู่ที่นามระยะกลางนามสวยครับ ระยะกลางของนามครับฮีท ทิ้งห่างออกไปเป็นสามสิบสองต่อยี่สิบแปดคะแนน กลับมาที่เกมของวอริเออร์ครับอยู่ที่กัน กันลุยขึ้น float เองแล้วสวยงามครับกันโอ้โห และจะได้ส่งบอลเข้ามาของฮีทครับน้องคีนอยู่ที่บอล มีวิทย์บนมารับบอลครับให้วิทย์แต่ว่าโอ้โหไตเติ้ล steal มาได้สุดท้ายไตเติ้ลพลาดไปครับให้ยูกิโล่งๆไม่พลาดครับ ฉวยโอกาสได้ดีครับยูกิสามสิบสี่ต่อสามสิบคะแนนครับฮีททิ้งห่างไปสี่คะแนนแล้ว กลับมาที่บรุกลินเล่นกับกันครับกันจะลุยเข้าไปเองแล้วเจอยูกิแล้วได้ฟาวล์ ลูกที่สองของน้องกันดีครับ สามสิบเอ็ดต่อสามสิบสี่คะแนน ตอนนี้ส่งไตเติ้ลมาประกบติดวิทย์เลยครับแล้วยูกิสามคะแนนเรียบร้อยครับโอ้โห สามคะแนนดื้อๆเลยครับยูกิ แล้วกลับไปที่กันกันลุยไปเองนะครับเจอกับวิทย์กันขึ้นซ้ายแล้วได้ฟาวล์ ลูกแรกดีครับน้องกัน ไล่มาที่สามสิบสองต่อสามสิบเจ็ดคะแนน ลูกที่สองก็ดีครับเก็บสองคะแนนเต็มครับกัน พี่แกงออกมาให้ไตตัน ไตตันมีจุนวอร์มช่วยสกรีนและไตตันขึ้นเองลูกนี้เรียบร้อยครับ สองคะแนนของไตตันครับสามสิบเก้าต่อสามสิบสามคะแนน บอลอยู่ที่แพทริกครับเล่นกับอินทัศ อินทัศจะลุยเข้ามาแล้วได้ฟาวล์ บอลส่งเข้ามาของภูริครับ อยู่ที่แพทริก แพทริกลุยขึ้นมาเองด้วยซ้ายโอ้โหสวยงามครับแพทริก อ่าละครับตอนนี้คือทุกแต้มมีค่าสุดๆครับของทั้งสองทีมครับ บอลที่ไตตันเล่นกับพี่แกง พี่แกงลองสามคะแนนดื้อๆเลยแล้วโอ้โหพี่แกง สามคะแนนดื้อๆเลยครับลงไปสี่สิบสองต่อสามสิบห้าแล้วครับ มาดูเกมของฮีทครับบอลอยู่ที่ไตตัน ไตตันออกมาให้พริกแกง พริกแกงออกไปข้างนอกที่เจ้าซันลองสามคะแนนโอ้โหเจ้าซัน สามคะแนนสองลูกติดจากแบงคอกฮีทลูกนี้ครับ อินทัศให้ไปที่แพทริกมีภูริว่างครับนั่นแหละครับแพทริกส่งให้ภูริภูริ assist สวยแล้วขึ้นเรียบร้อยครับโอ้โหเป็น play connection ที่สวยมากครับของวอริเออร์ลูกนี้ครับบอลจบไปที่แพทริกสองคะแนนจุนวอนขึ้นขวาไม่ลงครับ สุดท้ายเป็นเกมของ Warrior ครับภูริพาขึ้นมาเอาแล้วโล่งๆเลยครับเท็ดดี้ขึ้นง่ายๆเรียบร้อยครับ เอาละครับสามสิบเก้าต่อสี่สิบห้าคะแนน โอ้โหอาสิครับ Warrior run คืนเหมือนกันครับในช่วงที่แบงคอกฮีทก็มีเขวเหมือนกันครับ พี่แกง ออกมาให้ที่ไตตันไตตัน fake ลูกนี้สวยมากครับไตตันโอ้โห มาดูกันต่อครับบอลอยู่ที่อินทัศอินทัศพาทัวร์ขึ้นมาเลยแล้วขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ floater ลงไปง่ายๆครับอินทัศสวยงามครับสี่สิบเอ็ดต่อสี่สิบเจ็ดครับ ยูกิดวลกับคลอสอยู่ที่ วงนอกครับแล้วยูกิให้พิพุษาสวยจริงๆครับพุษาขึ้นโอ้โห เอาละครับพุษาครับ ออกไปที่ขุนพลให้ที่นาวาสามคะแนนสวนมาไม่ลงครับแล้วเป็นกันยัง offensive rebound ได้แล้วขึ้นลูกนี้สวยมากครับโอ้โหแล้ว ได้ฟาวล์ free throw สองลูกจากน้องกันครับ ลูกแรกเก็บลงไปครับ โอ้โหเป็นคนที่มีเปอร์เซ็นต์ free throw สูงจริงครับกัน วันนี้เขา hot hand สุดๆครับ สิบหกแต้มเข้าไปแล้วครับแมตช์นี้ ลูกที่สองก็ลงไปครับ ตีตื้นขึ้นมาที่สี่สิบสี่ต่อสี่สิบเก้าคะแนนครับระยะห่างห้าคะแนน บอลอยู่ที่หนูเด่นแล้วได้ฟาวไปครับ ฟรีโตสองลูกจากหนูเด่นครับ ลูกแรกสวยครับลงไป ห้าสิบต่อสี่สิบสามคะแนนครับ ระยะห่างห้าคะแนนครับ พีก็ไม่สนแล้วครับหนูเด่นสวนขึ้นมาแล้ววางขวาคืนไม่ได้ครับพุทธาว่าไงแล้วได้ฟาว ลูกที่สองลงไปครับ สุดท้ายยังกลายเป็นดีครับแก้ตัวได้ บอลอยู่ที่คลอด คลอดขึ้นเองไม่ได้ครับและบอลยัง เป็นเกมของวอริเออร์อยู่อยู่ที่การแล้วชิงแป้นลงไป โอ้โห hustle play จริงๆครับการลูกนี้ ไปตามเก็บก่อนบอลออกมาสองลูกติดติดกันครับแล้วสุดท้ายก็เป็นเจ้าตัวที่เก็บสองคะแนนของวอริเออร์ลงไปครับสี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบเอ็ดคะแนน วิน behind the back มาลูกนี้ ให้ทีหนูเด่นหนูเด่นโล่งๆเจอกันข้างในแล้วยังซ้ำลงไปได้ครับหนูเด่น ห้าสิบสามต่อสี่สิบเจ็ดคะแนนครับระยะห่างหกคะแนน กับเวลาที่เหลือเจ็ดนาทีครับ ไตเตอร์ออกมาที่กัน การหมุนทีแล้ว float เองลูกนี้ลงไปครับโอ้โหกัน มือขึ้นจริงๆครับวันนี้ครับ เอาแต่มันบอลมันยังกลับไปที่ขุนพลครับ shot clock แปดวินาทีคลอดขึ้นไม่ได้ครับอยู่ที่ขุนพลอีกที โอ้โหบอลมันเปลี่ยนมือกันไวมากครับตอนนี้ และเป็นบอลของฮีทครับ และตอนนี้ครับวอริเออร์ฟาวทีมครบแล้วครับเป็นปัญหาแน่นอนครับ หนูเด่นเก็บลูกแรกลงไปครับ ต้องรอจบก่อนเลย อ่าพอดีเมื่อกี้โค้ชกระทิงจะมาขอ challenge ครับ แต่ว่ามันไม่มี challenge ครับในเกม weekday game วันนี้ครับ อ่าแล้วครับ กลับมาดูเกมของวอริเออร์โอ้โหการหมุนลูกนี้สวยมากแล้วขึ้นสวยงามครับกัน โอ้โห โอ้วันนี้น่าจะเป็นแมตช์ที่เล่นที่ดีที่สุดของกันใน วาย บี แอล เลยนะครับ เอาแล้วขึ้นมาไม่ได้อีกครับ ว่าไงกันมาแล้วโล่งๆดวลกับยูกิขึ้นแล้วใน contact ก่อนยิงและ and one ลงไป โอ้โหกัน บ้าไปแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยครับ extra point ครับ เสมอกันแล้วครับสามสิบสี่ต่อสามสิบสี่วินาทีสามสิบสี่ต่อสามสิบสี่ครับแล้วก็เหลืออีกห้านาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ เอาละครับบอลของแบงคอกฮีท มาดูครับต้องสู้กัน play by play แล้วตอนนี้อยู่ที่วิทย์ลองสามคะแนนลงไปครับโอ้ โอ้โห น้องวิทย์ครับ ห้าสิบเจ็ดต่อห้าสิบสี่คะแนนครับทิ้งห่างสามคะแนนแล้วแล้วน้องกันว่าไงน้องกันไดขึ้นมาเองในใต้แป้นแล้วให้ที่เท็ดดี้เท็ดดี้ออกมาที่แพทริกสามคะแนนคืนไปครับแพทริก โอ้ ห้าสิบเจ็ดเท่ากันครับ โอ้โห เกมเหลืออีกสามนาทีประมาณสามนาทีครึ่งครับอ่าแล้วพี่แกงลองสามคะแนนคืนอีกแล้วโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยหกสิบต่อห้าสิบเจ็ดคะแนนครับ แล้วสุดท้ายไปบอลของจุนวอนครับ จุนวอนให้ไปที่วิทย์ วิทย์ลุยขึ้นมาเองวิทย์ด้วยกับการแล้ววิทย์ขึ้นซ้ายเรียบร้อยครับวิทย์ โอ้โหต้องขอทำเอาครับโค้ชแก้ว เอาละครับท่านผู้ชมสามนาทีสุดท้ายครับและ play นี้ของวอริเออร์ครับ อินทัศเล่นกับแพทริก ออกมาที่การลองสามคะแนนกันครับโอ้ย โอ้โหหกสิบต่อหกสิบสองคะแนนครับ โอ้โหแล้วจุนวอนยังไงลูกนี้ออกมาให้ที่ยูกิยูกิลองสามคะแนนคืนบ้างครับไม่ลงครับโอ้โห แล้วน้องกันครับพาวอริเออร์กลับเข้าสู่เกมอีกแล้วครับหกสิบต่อหกสิบสองคะแนน เอาละครับโอกาสตีเสมอของวอริเออร์มาแล้วเอาเตลไตเติ้ลโดนไททัน steal ไปจากมือแล้วไททันวางสายง่ายๆครับ หกสิบสี่ต่อหกสิบคะแนน โอ้โหระยะห่างสี่คะแนนครับไตเติ้ลไปพลาดลูกเมื่อสักครู่ แต่มาว่ากันใหม่ครับตอนนี้บอลที่แพทริกแพทริกขึ้นโปรดขวาลูกนี้สวยงามครับแพทริกโอ้โห ทั้งสองทีมนี่เครื่องติดกันใน quarter ที่สามกับ quarter ที่สี่ครับ อยู่ที่ไตเติ้ลไตเติ้ลดูกับไททันครับ และให้ที่กันการว่าไงครับการลุยขึ้นมาการวางขวาแล้วโอ้โหไม่ลงครับ แต่ได้ฟาวไปครับกันตอนนี้แบงคอกฮีทนำอยู่สี่ หกสิบสี่ต่อหกสิบสองคะแนนครับกับเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ นี่ครับน้องการลูกแรกไม่พลาดครับ หกสิบสามต่อหกสิบสี่คะแนน ลูกที่สองของกัน ไม่พลาดเหมือนกันครับหกสิบสี่เท่ากันแล้วเป็นโค้ชก็ทิ้งขอเวลานอกของแบงคอกฮีทครับ ตอนนี้อยู่ที่ไตตันไตตันเรียกพลิกแกงมาช่วยสกรีนแล้วไตตัน ไตตันสามคะแนนเรียบร้อยครับ แล้วเป็น time out เลยครับแต่เมื่อสักครู่ได้สองคะแนนครับไตตัน สามสิบเอ็ดวินาทีสุดท้ายครับครึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับของเกมหกสิบหกต่อหกสิบสี่คะแนน เอา เสียบอลครับให้น้องวิทย์แล้ววิทย์ขึ้นซ้ายเองเลยเรียบร้อยครับ โอ้โหวอริเออร์ โอ้โหพลาดไปครับวอริเออร์ลูกนี้แล้วแพทริกว่าไงให้ไปที่น้องกันน้องกันอยู่ที่ไตเติ้ลที่ corner ไตเติ้ล เล่นมาข้างใน อินทัศขึ้นลูกนี้ไม่ดีครับสุดท้ายบอลเป็นของอินทัศอยู่อินทัศขึ้นอีกลูกไม่ลงอีกครับแล้วเป็นจุนวอนจุนวอนเก็บมาได้แล้ว shot clock มันเหลือเจ็ดวินาทีครับต้องตีฟาวหรือเปล่าต้องตีฟาวหรือเปล่าครับวอริเออร์ แล้วตีฟาวไปครับ ลูกสองเก็บลงไปครับ แล้วบอลอยู่ที่น้องกันแล้วก็น่าจะจบเกมโดยจังหวะนี้เลยแล้วครับ โอ้โหสุดท้ายครับแบงคอกฮีทครับเอาชนะสยามวอริเออร์ไปได้อย่างเจ็บปวดครับ หกสิบเก้าต่อหกสิบสี่คะแนนครับ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ โอ้โหคือวันนี้วอริเออร์สู้ได้ดีจริงๆครับสู้ได้ดีมากๆคือต้องยอมรับเลยครับ ในขณะที่แบงคอกฮีทก็ รักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีจริงๆครับ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่า อาสยามวอริเออร์เป็นทีมที่สถิติมา ศูนย์สี่ ครับแล้วก็ยังหาชัยชนะนัดแรกตัวเองไม่เจอครับ ในขณะที่แบงคอกฮีทครับเป็นทีมที่มีสถิติครับ สามหนึ่ง ครับเพิ่งแพ้เมื่อเกมล่าสุดแล้วแพ้ให้กับทีมที่ยังไม่เคยแพ้ใครอย่างสยามเรเว่น คือน้องๆทั้งสองทีมสุดยอดจริงๆครับ วันนี้ครับ สุดยอดครับ โอ้น้องๆทั้งสองทีมสุดๆแล้วครับ วาย บี แอล Weekday Game ในวันนี้ครับ ในวันนี้ครับเป็นไงบ้างวิน เออ